มานั่ง คือตอนนี้อุณหภูมิมันลดลงแล้วนะ ก็เลยเห็นว่า นะควรที่ต้องย้ายกลับมาที่เดิมแล้วนะปกติเราก็จะ สวดมนต์กันอยู่ศาลาเนี่ยนะ ว่ากว้างขวางนะไม่อึดอัด นะ บางวันก็คนเยอะบางวันก็คนน้อยนะ แล้วอากาศตอนเช้าก็เย็น พอเปิดแอร์ก็หนาวนะ นะสงสารแม่ชี <laughs> ถึงก็ต้องหาผ้าพันคอมาพันคอไว้ นะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก แค่นั้นเอง ถือว่าเป็นอากาศร้อนปกติ ของพิษณุโลกอยู่แล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้โควิดก็เริ่มระบาดอีกแล้วนะ นะ มาอยู่ในที่โล่งๆสักหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวจะติดมุ้งลวดข้างหลัง นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ติด <laughs> เห็นว่ามีมุ้งลวดอยู่ก่อนแล้วเห็นว่า เราคิดว่า ไปรื้อออกก็ยุ่งยากนะพอทำไปทำมาเอ๊ะติดแล้วก็ไม่สวย นะพอติดกระจกเข้าไปก็ไม่สวยนะ นะก็เลยเอารื้อออกดีกว่า นะการจะรื้อทั้งหมดก็รื้อไม่ได้นะเพราะว่า เขา เททับหลังหุ้ม เหล็กอยู่ นะก็รื้อได้แค่นั้นนะ ก็เลยยังไม่ได้ติดมุ้งลวดนะ นะ ก็ค่อยๆปรับไปนะ นะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะโทรแจ้งช่างให้มาติดมุ้งลวดโดยเร็วนะ ศาลาพระวริษาเนี่ยสมัยก่อนเป็น อาคาร เล็กๆนะ ข้างหลังก็เป็นที่ล้างจานอย่างเงี้ยนะ นะ มีห้องพักอยู่ห้องหนึ่ง พากันนั่งสวดมนต์กันอยู่สองสามรูปนะสมัยนั้นเรามากลับมาใหม่ๆนะ นะ ด้านข้างนี่ก็มาเทยื่นออกไปข้างด้านข้างนี่ก็มาเทยื่นออกไป เมื่อก่อนเป็นทางรถวิ่งเข้าไปข้างในกุฏิพระอยู่ข้างหลัง ตรงบริเวณกรงหมาเดี๋ยวนี้นะ นะกุฏิ ด้านข้างชีววิวัฒน์นี่ก็เป็นกุฏิเจ้าวาดเก่า นะ พระก็จะรวมอยู่ด้านหลังศาลาหลังเนี้ยเพราะตรงนี้เป็นหอฉันอยู่ด้วย เป็นทั้งหอฉันเป็นทั้งหอสวดมนต์สมัยก่อน นะวันหนึ่งก็ แม่ตานะ นะ โยมอัชรานะ ชีพธำรงนะก็ปรารภถึงลูกสาวที่เสียชีวิต นะ ก็อยากจะ สร้างศาลา เป็นอนุสรณ์เหมือนกันเถอะ ก็เลยมา ขยายศาลาหลังนี้ให้กว้างขวางออกไป นะ แล้วก็ ต่อมาก็เริ่มทำบุญวันอาทิตย์กันที่ศาลาหลังนี้นะสมัยก่อนนี้ทำบุญที่ศาลาใหญ่ศาลาเมตตาธรรม โบสถ์ก็ยังไม่ได้สร้างนะสมัยนั้น นะ ก็ปรากฏว่า ทำไปทำมาคนก็ล้นออกไปนั่งอยู่หน้าศาลานู่นนะไม่พอข้างๆนี่ก็จะเป็นที่ตักบาตร นะ พอไม่พอแล้วทำยังไง ก็เลยต้องเทขยายด้านข้างนี้ออกไปอีก ถ้าขยายไปแล้วก็มีปัญหาเรื่องฝนรั่วอย่างเงี้ยแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ นะ แต่ก็ใช้กันมาจนต้องถือว่าใช้เยอะสุดแล้วศาลาหลังนี้นะ นะใครที่ สร้างเอาไว้ก็น่าจะได้บุญเยอะอยู่ <laughs> ใช้สวดมนต์ทำวัด นั่งสมาธิอบรมอะไรสารพัดนะ นะตักบาตรทำบุญ นะ แม้จะมีติดแอร์ไว้หมดแล้วก็ตามนะแต่ว่า ก็เกรงใจค่าแอร์นะ <laughs> พอเดือนที่แล้วเล่นไปหมื่นห้าหมื่นหกแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าขืนเป็นอย่างนี้สักสามสี่เดือนนี่ เงินที่ฝากไว้ในธนาคารสำหรับค่าน้ำค่าไฟนี่ไม่เหลือแน่ นะถ้าไม่เหลือแล้วยุ่งแน่นะก็เลยเอา ย้ายกลับมาศาลานี้ นะแล้วเปิดพัดลมเอา นะ เรามองว่าพอเราอยู่กับธรรมชาติจริงๆนี่นะ นะ เวลานั่งสมาธิเวลาเข้าไปรู้อารมณ์อะไรต่างๆนะน้อย มันชัดดี นะ เพราะเวลาเขาปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ได้ไปนั่งอยู่ในห้องแอร์หรอก นะ อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรอยู่ตามวัดป่าอะไรสมัยก่อนนะ นะหรือแม้กระทั่งบางสำนักที่เป็นที่นิยมมาอย่างเช่น นะ ธรรมะอาภาอย่างเงี้ยนะถ้าใครเคยไปก็จะเห็นว่าร้อนตับแตกเข้าไปนั่งในอาคารของเขา พัดลมก็เปิดเบาๆนะ นะห้ามย้ายเบาะห้ามย้ายที่นั่ง นะ โดยเด็ดขาดห้ามยุ่งเกี่ยวกับอาสนะที่นั่งตลอดสิบวันนั้น นะ ก็ร้อนอยู่งั้นนะแต่ก็คนก็ไปกันจังเลยนะ นะบางทีก็ไม่ได้เปิดแอร์อะไรเลยนะ นะก็ไปนั่งกันร้อนๆอย่างนั้นนะนั่งทีละชั่วโมงชั่วโมงก็ยังนั่งกันอยู่ได้นะ นะ บางทีอำนวยความ สะดวกสบายมากเกินไปนะสภาวะก็ใช่ว่าจะก้าวหน้านะ นะเพราะฉะนั้นก็ เรามองว่าเนี่ยไอ้ร้อนๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรา ดูสภาพจิตของตัวเองได้ชัดขึ้นนะจิตมันหงุดหงิดรำคาญไหม มันอึดอัดไหมอะไรเงี้ยนะ โดนเข้าไปนะ สมัยก่อนเวลาปฏิบัติก็อย่างเงี้ยอยู่บนเขาเหงื่อท่วมตัว เดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งวัน นะ กลางคืนก็มุ้งครอบอันนึงครอบ นะ ตื่นเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาเดินจงกรมนั่งสมาธินะ ไม่สนใจเวลา จะตีหนึ่งตีสองอะไรไม่เกี่ยวทั้งนั้น ช่วงเมษายนอยู่บนเขามีแต่หินทั้งนั้นร้อน ใบไม้ร่วงหมดนะ ต้นไม้โกรน นั่งสมาธิเหงื่อท่วมตัวแมงวีตอมหูตอมตาหน้ารำคาญเอาเอากรดมากางนั่งสมาธิก็ อากาศก็ไม่ค่อยจะเข้าร้อนอบอ้าวอยู่ในกรดนะตัวเปียกแฉะไปหมด นะอาบน้ำวันละเป็นสิบรอบนะ แต่ก็อยู่ได้นะเวลาปฏิบัติจริงๆแล้วเออมันก็อยู่ได้ นะมันเอาเป็นเอาตายการภาวนาโดยที่ไม่สนใจว่าอากาศจะร้อนจะเย็นอะไรที่ไหน นะ เคยไปปฏิบัติอยู่ที่เชียงราย สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย นะ วัดพระธาตุภูเข้านะ อยู่บนเขา มองไปอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นฝั่งพม่าฝั่งลาวเนี่ยนะ หนาวจับจิตจับใจนะผ้านวมสองผืนห่ม นะลุกมาเดินจงกรมตั้งแต่ตีสองตีสามนะ หนาวก็หนาวถุงเท้าสามชั้นสี่ชั้น ใส่เดินอยู่กับดินเนี่ยนะ นะ นั่งสมาธิเดินจงกรมนะจุดเทียนเอาด้วยซ้ำไป นะก็ ยังมีความรู้สึกเออมันขยัน หมั่นเพียรดีนะเวลาลงไปบิณฑบาตที่เหยียบพื้น ถนนนี่เหมือนกับถูกมีดกรีดฝ่าเท้าไอ้ความเย็นของมันมันเจ็บมันร้าวไปหมด อ่า เหมือนกระดูกในเท้ามันแตกเงี้ยนะ นะ แต่ว่าเป็นอย่างนั้นทำยังไง ก็รู้สึกตัวแค่นั้นมันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ปวดก็รู้ว่าปวดไป อยากปวดก็ปวดไปฉันจะเดินจงกรมอย่างเงี้ยนะ นะก็ฝึกนิสัยตัวเองมาอย่างนั้น นะ มันได้พูดถึงว่าถ้าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่มันก็ มันอยู่ในช่วงบ้าพลังมันก็ทำได้นะ นะพออายุมากขึ้นก็จะยากแล้วทีนี้ ร้อนเกินไปก็อยู่ไม่ไหวหนาวเกินไปก็อยู่ไม่ได้นะ นะสังขารมันเริ่มไม่เอื้อ นะ มันก็ลองกลับมาสู่ธรรมชาติอย่างนี้มั่งนะอยู่แบบร้อนๆอย่างนี้แหละ นะดูตัวเองไป นะ ใจเป็นยังไงนะเวลา นะ เรา กระทบกับอารมณ์ต่างๆนะซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกมันเหมือนความร้อนความเย็นนี่แหละนะเวลาอารมณ์ต่างๆมากระทบเนี่ยยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ เห็นโยมถามคำถามเข้ามาแต่อาตมาไม่ได้ถือโทรศัพท์มาด้วย นะส่งมาทางไลน์ นะ ประมาณว่านั่งแล้วก็ เหมือนตัวมันพองขึ้นพองขึ้นแล้วก็ ออกจากสมาธิไม่ได้ นะจนกระทั่งต้องเรียกสามีให้มาช่วยอย่างนั้นนะ สามีก็ไม่ช่วยอะไรมายืนดูเฉยๆ นะผ่านได้สองสามนาทีก็ออกจากสมาธิได้ นะเพราะถ้าใครเจอสภาวะอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันหรอก ลองขยับนิ้วดูรู้สึกได้ไหมรู้สึกตัวไหมขยับนิ้วแล้วรู้สึกตัว นะนิ้วมือนิ้วเท้าอะไรเงี้ยนะ ค่อยๆขยับแขนขยับขา นะเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายออกมาเองเวลาเราเจอสภาวะสมาธิแปลกๆเนี่ยนะ บางคนตัวแข็งนะสมัยก่อนเนี่ยมีสำนักหนึ่งเขาเอาไปโชว์กัน พอยืนสมาธิตัวแข็งทื่อคนหนึ่งก็จับหัวคนหนึ่งก็จับขา ไปพาดเก้าอี้นะฮะ ตรงกลางก็ไม่มีอะไรรองตัวแข็งทื่อขอนไม้อย่างนั้นนะก็โชว์นะเนี่ยเป็นสมาธิ นะ หรือบางสายนี่ต้องมีครูบาอาจารย์คอยคุม นะ เวลานั่งสมาธิให้หายใจเร็วๆแรงๆหรือบริกรรมอะไร เร็วๆเงี้ยนะอยู่ๆมันจะตัวจะแข็ง ทื่อ นะบางคนก็มีอาการหงิกงอ นะ ดิ้นอะไรเงี้ยฟ้อนรำอะไรเนี่ยแล้วออกเองไม่ได้ต้องให้อาจารย์ค่อยๆบอกแล้วค่อยๆคลายออกมาเนี่ยบางคนเป็นอย่างนั้น เฮ้ยจริงแล้วนี่ ถ้าเราฝึกสติอยู่บ่อยๆนะ ให้มันแข็งทื่อขนาดไหนมันก็ออกได้นะฮะ เพียงแต่ว่าอย่าไปตกใจกลัวแค่นั้นแหละนะ เพราะสมาธิเองเนี่ยต่อให้เป็นสมาธิอะไรก็ตามเถอะ นะมันก็ไม่เที่ยงนะมันเกิดได้แล้วมันก็ดับได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาเจอสภาวะอย่างเงี้ย ก็ใจเย็นๆนะมันยังไม่ยกดึงมือก็ไม่ออกดึงขาก็ไม่ออกเงี้ยนะตกใจเลยบางคนนะ ลืมตาก็ไม่ขึ้นบางทีเป็นงั้น นะ ทำยังไงก็ใจเย็นๆนั่งดูมันเฉยๆนี่แหละดูใจที่มันตกใจ ใจที่มันกลัวอะไรเงี้ยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ลองขยับนิ้วดูนิ้วเป็นยังไง มือเป็นยังไงขาเป็นยังไงนะขยับแข้งขยับขา นะทีละนิดทีละหน่อยไอ้ที่มันเกร็งๆอยู่นะเดี๋ยวมันจะค่อยคลายออกคลายออก นะเดี๋ยวก็ออกได้เอง นะเพราะฉะนั้นเวลาจะเจอสภาวะอะไรก็ตามที่มันน่ากลัวนะอย่าไป แม้จะตกใจก็ตามก็ขอให้มีสติรู้เท่าทันในขณะนั้นๆนะมันเป็นยังไงรู้มันเป็นอย่างนั้นตรงๆซื่อๆไม่ทำอะไรมากไปกว่านั้นนะให้คำนึงถึงเสมอว่า นะทุกสภาวะเนี่ยเป็นเพียงแค่อารมณ์อย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะ เป็นเพียงแค่สภาวะอย่างหนึ่ง นะเราไปทำอะไรมันไม่ได้ นอกจากที่จะรู้เท่าทันมันแค่นั้นเอง รู้เท่าทันแล้วก็ยอมรับมัน นะ มันพอเราฝึกอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยเข้าเนี่ยมันจะค่อยๆนะเลิกตื่นเต้นวุ่นวายกับไอ้สภาวะแปลกๆทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้น นะยังมีอีกเยอะแยะนะสภาวะโดยเฉพาะพวกที่ที่มาแบบนี้นะมาแนวนี้นะ จะเจอของเล่นอีกเยอะ นะ ด่านต่างๆที่จะต้องเจอนะ มันถ้าเจอทำยังไงก็รู้ทันแค่แค่นั้นนะทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นหรอก ยอมรับมันซะแล้วก็รู้เท่าทันมัน นะแค่นั้นเอง นะ มันก็ฝึกตัวเองต่อเนื่องเนืองๆไปอย่างเงี้ยนะจะร้อนจะเย็น จะฝนตกจะแดดออกอะไรก็ช่างนะไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะ นะมีหน้าที่อย่างเดียวคือแค่ รับรู้มันตามความเป็นจริง นะอย่าไปวุ่นวายอะไรกับมันมากไปกว่านั้นนะจะไปให้ นะ สับสนเปล่าๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน